สวัสดีครับ วันนี้ณสวนอัคภรณ์ฟาร์ม ของเรานะครับ เช้านี้วันที่ 12 ธันวาคม 2565 ตื่นเช้ามาอากาศดีมาก ลมแรง เนี่ยครับ ฟืบดอกมะนาวนะครับ ตัวนี้ก็ เพิ่งตอนกิ่ง แล้วก็ลงดินได้ประมาณ 2 อาทิตย์ ดอกเยอะมากนะครับ ไปดูจุด ทีมงานกางเต็นท์ นี่ก็เป็น ศาลา นั่งทานข้าวกินกาแฟ ศาลาเปิดโล่ง สวนอัคภรณ์ฟาร์ม พี่น้องนั่งคุยกัน ก็มีครัวนะครับฝั่งนู้น นี่สองเต็นท์ ลมแรงมาก ศาลา ถ้าใครที่จะมา เยี่ยมเยียนกันมาได้นะครับก็มีที่พักอยู่2ห้องนะครับน้ำมี ไฟมีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นมี นะครับ นี่ห้องแรก อันนี้ห้องที่2นะครับ ห้องที่3ห้องที่4ตรงนั้นก็จะทำเป็น ที่ทำถ่านอัดแท่งนะครับแล้วก็จะต่อไปข้างหลังอีกรอดูกัน ส่วนมากก็มีมะนาว ครับ สบายๆชิวๆครับอากาศ ดีมากครับวันนี้ แต่ถ้าสายมาอาจจะร้อนนะครับ อากาศแบบ บ้านๆอยู่ ต่างจังหวัดก็อย่างนี้แหละครับ